ประกาศการรถไฟแห่งประเทศไทย จากกรณีน้ำท่วมเส้นทางรถไฟสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระหว่างสถานีโนนสูง บ้านดงพลอง ทำให้ต้องปิดเส้นทางและงดทำการเดินขบวนรถผ่านในจุดดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง และสามารถเปิดการเดินรถในทางขึ้นได้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา และสามารถเปิดการเดินรถได้ทั้งทางขึ้นและทางล่องในเวลา 17:30 น.ของวันนี้ สำหรับขบวนรถโดยสารซึ่งมีเดินตามปกติมีดังนี้ ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 75 กรุงเทพหนองคาย ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 76 หนองคายกรุงเทพ ขบวนรถท้องถิ่นที่ 415 นครราชสีมาหนองคาย ขบวนรถท้องถิ่นที่ 430 ชุมทางบัวใหญ่นครราชสีมา ขบวนรถท้องถิ่นที่ 429 นครราชสีมาชุมทางบัวใหญ่ ขบวนรถท้องถิ่นที่ 418 หนองคายนครราชสีมา สอบถามข้อมูลการเดินทาง โทรสายด่วนการรถไฟ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง